สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะดอกทานตะวันมาแนะนำค่ะ นี่ค่ะสีสวยมากเลยค่ะ ริบบิ้นที่แม่เหมียวใช้นะคะก็คือ นี่ค่ะ ริบบิ้นตาละคังนะคะ สวยมากเลยค่ะใช้ดีนะคะไม่มีแตกด้วยค่ะแล้วก็ประหยัดริบบิ้นมากเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้นะคะสีเหลืองทองจำนวนสี่เส้นค่ะ เป็นนะคะอยู่ความยาวอยู่ที่เส้นละสี่สิบเซนติเมตรค่ะตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันนะคะวัดลงไปนะคะที่ความยาวเก้าเซนติเมตรค่ะ เก้าเซนติเมตรนะคะ พับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่สองเราก็จับตรงรอยพับเหมือนเดิมนะคะปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเอามาคล้องเส้นที่หนึ่ง ต่อมาค่ะเส้นที่สามจับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะจับตรงรอยพับปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนสอดมาจากทางซ้ายมือ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะกางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้เราพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานปลายริบบิ้นทะลุออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับลงมาค่ะพับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา นี่ค่ะ ขึ้นมาวนอยู่ด้านบนทั้งหมดสี่เส้นแล้วหลังจากนั้นเอาเส้นนี้ค่ะเอาเส้นเส้นนี้นะคะเส้นที่อยู่จากทางซ้ายเอาเส้นนี้หลบมา เส้นที่อยู่ทางซ้ายมือเราจับขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นให้จับเส้นริบบิ้นนะคะปลายริบบิ้นวนกลับลงมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นปลายริบบิ้นที่ชี้ลงมาด้านล่างนะคะปลายริบบิ้นเส้นที่เราทำชี้ลงมาด้านล่างจับขึ้นมาใส่เข้าไปตรงกลางวงกลมของเส้น นะคะ ดึงขึ้นไปให้ถึงโคนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนค่ะ จับลงมาค่ะสอดลงไปที่กลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมา ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ ต่อมาเส้นที่สองเส้นที่ชี้จากทางซ้ายมือเอาเส้นนี้หลบมานะคะ เราจับขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นม้วนกลับลงมาค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ปลายริบบิ้นที่ชี้ลงไปด้านล่างนำขึ้นมาสอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะดึงขึ้นไปค่ะ ดึงขึ้นไปแล้วนะคะปลายริบบิ้นนะคะให้พับกลับลงมาสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงออกมา ต่อมาค่ะ เส้นที่สามเส้นที่ชี้มาทางซ้ายมือนะคะจับขึ้นไปค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะม้วนกลับลงมาค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้นค่ะ ดึงขึ้นไปนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ที่ขึ้นไปด้านบนให้พับกลับลงมาสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายจับขึ้นไปค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปนะคะ ตรงกลางของวงกลมของเส้นค่ะดึงขึ้นไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้พับกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มทำเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้นะคะ สอดเข้าไปค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านบนดึงออกมา ก่อนที่จะดึงให้ ให้นำนิ้วกดกลีบดอกนี้ไว้นะคะค่ะ กดไว้ค่ะ แล้วเราก็ดึงออกไป ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้เส้นริบบิ้นนะคะ ที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ ดึงออกมา กดกลีบดอกนี้ไว้นะคะ แล้วก็ดึง ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สาม เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้นำกลับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา จับขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา แม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือค่ะ นะคะ จับขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้ายค่ะ นำกลับมานะคะนะคะ ปลายริบบิ้นมาทางขวา ปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวา แล้วเราก็พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ดึงออกมา นี่ค่ะ เราจะได้กลีบดอกแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สอง เส้นริบบิ้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เราจับขึ้นไปด้านบนของเส้นค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็นำกลับมาทางขวา ปลาย แล้วเราก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้าย เรานำกลับขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็พับปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แม่เหมียวขออนุญาตตัดปลายก่อนนะคะ งอมากดันไม่ออกเลย ค่ะเรียบร้อยค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สี่ค่ะจับขึ้นไปนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นให้ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายค่ะนำกลับมาทางขวา พับกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราตกแต่งให้สวยงามก่อนค่ะ ทำกลีบดอกให้เสมอกันนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือค่ะสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นสุดท้ายจากซ้ายนะคะสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ